สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนนะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนา ลาว รอบของวันที่ 18 นะคะ รอบของวันที่ 18 มันให้เป็น 9 นะคะ 9 9 กับ 7 เนาะ ก็จะมี 92 97 98 93 78 72 มี 19 84 และ 96 นะคะ และ 96 รอบนี้ก็จะตรงกับวันที่ 18 เนาะ โอเคค่ะ สำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้มันคำนวณมาจากโหราศาสตร์นะคะ ถ้าผิดถูกยังไงมันก็ต้องขอโทษเพื่อนๆ และ FC ทุกท่านนะคะ สำหรับคนไหนนะคะ ถ้าสนใจเกี่ยวกับเรื่องดวง สามารถทักสอบถามม่อนได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ